สวัสดีครับ กลับเข้ามา nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดครับ ผมแก่ณัฐพัฒน์นั่นเองนะครับ ก็คลิปที่แล้วนะครับผมก็มีการพูดถึงเรื่องของการวัดไอตัว Content Marketing Maturity นะครับหรือขีดความสามารถของการทำ Content Marketing นะฮะในองค์กรต่างๆนั่นเอง ซึ่งเป็นเหมือนแนวคิดในการที่รู้ว่าตอนนี้นะครับเราอยู่step ไหนนะครับเราอยู่ในภาวะที่เราเรียกว่าโอเคเราแข็งแรงหรือยังนะครับเราสามารถพัฒนาไปสู่อะไรได้บ้างนั่นเองนะฮะ แล้วก็มี part หนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งเป็น part ที่หลายๆ คนเองก็ถามผมมาเหมือนกันนะครับก็คือ part ว่าด้วยเรื่องของตัว Content Strategy นะครับผมอ่านะครับตัว Content Strategy เนี่ยเพราะว่ามันอยู่ในตัว step ที่สองนะครับ step ที่ว่าถ้าเกิดเราจะกระโดดจากการคนที่เป็น traditional นะครับไปสู่ strategic นั่นเองนะครับเราจะเช็คกันมากเลยคือเรื่องของการที่มีกลยุทธ์นั่นเองนะครับมีเรื่องของแนวคิดแล้วก็ เรียกว่าแนวทางในการทำคอนเทนต์อย่างเป็นรูปเป็นร่างนะครับแล้วก็สามารถอธิบายได้ว่ามันจะตอบผลธุรกิจอย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับหลายๆคนเองก็จะถามบอกว่าแล้วแล้วมันต้องทำยังไงใช่ไหมครับแล้วผมก็มีการพูดระดับหนึ่งด้วยว่ามันก็คือต้องมี Content Strategy นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมาคุยกันนิดหนึ่งเรื่องว่าแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับเราจะทำ Content Strategy เนี่ยนะฮะมันมีการทำอย่างไรนะครับและเราจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับเอาจริงๆต้องบอกว่าที่ที่ผมไปแชร์ให้ฟังในคลิปเนี่ยมันเป็น basic มากๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทำแบบขั้นลึกเนี่ยนะครับต้องใช้เวลาในการทำ พอสมควรทีเดียวนะครับมีการวิเคราะห์อะไรต่างๆมากมายนะฮะแต่ว่าเรามาเริ่มต้นกันแบบเอาที่จำเป็นต้องรู้ก่อนนะครับซึ่งถ้าเกิดถามผมว่าเวลาทำ Content Strategy นะแล้วเวลาผม คุยกับหลายๆคนว่า Strategy คืออะไรเนี่ยผมก็จะมีคำถามอยู่ประมาณห้าคำถามเนี่ยนะครับที่ผมคิดว่าคนทำ Content Marketing เนี่ยนะครับจะต้องตอบได้ถ้าเกิดว่าคุณมีกลยุทธ์นะนะครับคือคุณทำคอนเทนต์ทำไมนะครับแล้วคุณจะคุยกับใครหรอนะฮะนะฮะทำไมต้องคุยกับคนคนนี้เพราะอะไรนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันจะสอดรับกันด้วยว่าเพราะคุยกับคนคนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าคนคนนี้เนี่ยจะทำให้บรรลุเป้าหมายนี้ได้ใช่ไหมฮะ และเพื่อที่จะคุยกับคนคนนี้เราจะคุยกับเขาด้วยเรื่องอะไรใช่ไหมฮะเราจะคุยกับเขาด้วยด้วยเรื่องอะไรนะครับคอนเทนต์อะไรแล้วก็ไปเล่าอย่างไรนะครับแล้วค่อยปิดท้ายด้วยเรื่องว่าคุณจะวัดผลมันอย่างไรเพื่อให้คุณรู้ว่าคุณกำลังทำถูกนะครับและคุณกำลังอยู่บน strategy ที่ใช่นั่นแหละนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็เลยทำเป็นเหมือน deck นะฮะแล้วก็เป็นไฟล์ Content Strategy หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะครับก็ไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ Dots Academy นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ในตัวแคปชั่นแล้วก็ตัว description ต่างๆด้วยนะครับเผื่อคนไปโหลดได้นะฮะอืม เอาละครับทีนี้ผมจะ เล่าตัว deck ที่ว่าเนี่ยครับซึ่งจริงๆมันมีหน้าสั้นๆอยู่ประมาณสักเนี่ยนะฮะประมาณห้าหน้าห้าหน้าของตัวคำถามเนี่ยนะครับแล้วผมก็คิดว่ามันเป็นเหมือนตารางนะครับในการให้คุณช่วยตอบให้หน่อยนะครับแล้วผมหวังว่าคุณจะตอบได้นะฮะ ข้อแรกเนี่ยนะครับผมอธิบายก่อนนะฮะสิ่งแรกที่ถามคือเราทำคอนเทนต์เนี่ยเราต้องการทำด้วยวัตถุประสงค์อะไรนะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะต้องอธิบายฮะคุณคุณบอกว่าโอเคเราต้องการเพิ่มอ่าเราต้องการเพิ่มการเพิ่ม awareness ใช่ไหมฮะอ่าสมมุติถ้าผมเขียนว่า awareness นะฮะ นะครับผมแรกถึงผมแย่นิดนึงนะครับแต่คำถามคือ แล้วทำไมคุณต้องเพิ่ม awareness อะช่วยอธิบายมาหน่อยนะฮะซึ่งตรงนี้เราอาจจะต้องมาอธิบายว่าเพราะเราไปทำ research มาแล้วพบว่ากลุ่มเป้าหมายของเราไม่คุ้นกับ product เราเลยใช่ไหมครับอืมเป็นต้นหรือเราบอกว่าอ๋อไม่เราต้องการเพิ่มเรื่องของความอ่าความคุ้นเคยนะครับอ่า familiar นะฮะเขาคือคือต้องการเพิ่มความความคุ้นเคยลูกค้าเพราะนั้นถามว่าทำไมนะครับผมก็ต้องถามว่าแล้วทำไมนะครับก็ต้องไปต่ออธิบายอีกว่าทำไมต้องมีปัญหานี้นะครับ เพราะว่า สิ่งสำคัญตรงนี้มันอยู่ที่ว่าเวลาเราทำคอนเทนต์แล้วก็ตามเนี่ยนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันทำขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานะครับและการแก้ปัญหาเนี่ยเราก็ต้องระบุปัญหาให้ชัดว่าที่มันมีปัญหาเนี่ย เนื่องจากอะไรนะครับทำไมปัญหานี้ถึงเป็นปัญหาสำคัญของธุรกิจนั่นเองผมชอบถามเจ้าของธุรกิจหลายคนว่าคุณอยากทำคอนเทนต์ให้มันดังไวรัลผมถามว่าทำไมต้องไวรัลเขาบอกว่าไวรัลแล้วมันจะได้แบบว่าจำได้ผมถามแล้วทำไมต้องจำได้นะฮะทำไมต้องจำได้ทำไมทำไมธุรกิจของคุณต้องต้องให้ลูกค้าจำได้นะครับเขาบอกก็ถ้าเกิดจำไม่ได้ก็ซื้อของไม่ได้สิผมบอกจริงเหรอ จริงเหรอว่าลูกค้าจำไม่ได้แล้วลูกค้าไม่ซื้อของ นะครับ ในโอเคในในบางครั้งมันก็จริงนะฮะและในบางครั้งมันก็ไม่ได้จริงเสมอไปนะครับเพราะฉะนั้นคือเราต้องตอบตัวเองให้ได้นะครับคืออย่าอย่าใช้คำตอบแบบผมเรียกว่าคำตอบ presentation นะฮะคือคำตอบที่เรามักจะพูดกันใน PowerPoint นะครับว่าเราต้องการ awareness เราต้องการ credibility เราต้องการอะไรก็ตามที่เป็นพวกคำจากก้อนจากก้อนน่ะนะฮะผมผมไม่ชอบอย่างนั้นนะครับผมอยากให้เราอธิบายกันได้จริงๆว่าคุณคุณต้องการเป้าหมายเหล่านี้นะครับเพราะอะไรนั่นเองนะครับมันสำคัญยังไงธุรกิจของคุณนะครับและมันควรเป็นเหตุผลที่สำคัญมากๆจริงๆนะครับและที่สำคัญเนี่ยเวลาเราทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีกลไกซ่อนๆอยู่ก็คือว่าคุณต้องเรียงด้วยนะฮะว่าอันไหนเป็นเป้าหมายหลักเป้าหมายรองนะครับเพราะว่าการทำคอนเทนต์ด้วยวัตถุประสงค์หลายๆวัตถุประสงค์มันก็จะนำมาพร้อมกับการที่คุณต้องทำอะไรเยอะขึ้นนะครับเราคิดง่ายๆว่าถ้าเกิดเราทำคอนเทนต์เพื่อต้องการให้คนเข้าใจสินค้าให้ถูกต้องมันจะทำแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณต้องการทำคอนเทนต์เพื่อให้คนซื้อสินค้ามันจะคิดอีกแบบหนึ่งทำคอนเทนต์เพื่อให้คนรักสินค้ามันก็จะคิดอีกแบบหนึ่ง ยิ่งคุณมีเป้าหมายเยอะเท่าไหร่ คุณจะพบว่ามีงานที่ตามมาต้องต้องทำเยอะพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะถามต่อไปว่าเมื่อคุณมีเป้าหมายแล้ว เป้าหมายอะไรเป็นเป้าหมายสำคัญที่สุดของคุณนะครับ คุณก็ list แล้วลองเขียนมานั่นเองนะครับ อันนี้ก็คืออที่เราให้ทำนะครับลายมือผมยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าอธิบายให้ให้เห็นภาพก่อนนะครับ ซึ่งเป้าหมายมีหลายแบบเดี๋ยวจะจะเป็น awareness ทำให้คุ้นเคยก็ได้ แต่ผมแนะนำใช้คำง่ายๆนะครับคำที่คุณเข้าใจได้ว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ เมื่อเราผ่าน step นี้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนส่วนใหญ่ step นี้นะครับก็ใช้เวลาถกกันเยอะพอสมควรนะครับ เพราะส่วนใหญ่ก็อยากได้ทุกอย่างนะฮะ แต่ว่าเราก็ต้องเลือกนิดนึงนะครับ เมื่อเลือกเสร็จ เพื่อบรรลุเป้าหมายนี้นะฮะจะถามต่อนะครับ เพื่อบรรลุเป้าหมายนี้ คุณจะต้องคุยกับใครนะครับ คุณคุณต้องสื่อสารกับใครนั่นเองนะครับอืม นะฮะมันก็จะกลับมาอีกว่าใครคือกลุ่มเป้าหมายสำคัญนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้อ่าเรียกว่า ข้อมูลของพวก Marketing Strategy แหละนะครับ เช่น segment ไหนนะครับ หรือ sub segment ไหนอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ และแน่นอนครับผมก็จะมาคู่กันเหมือนกันว่า แล้วทำไมคนกลุ่มนี้ถึงสำคัญนะครับ กลุ่มนี้สำคัญยังไงกับธุรกิจของคุณนะครับทำไมนะครับถึงต้องควรคุยกับกลุ่มเป้าหมายนี้ก่อน ก่อนที่จะคุยกับกลุ่มอื่นนะครับอ่ะสมมุติง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดเราบอกว่าเราต้องการที่จะเพิ่มนะครับ เราต้องการเพิ่ม awareness นะครับอ่า ต้องการเพิ่มการรับรู้จักของสินค้าเรานะครับ ผมใช้ว่า บวกไป ผมถามเลยแล้วคุณจะเพิ่มกับใครอะนะฮะคุณจะเพิ่มกับใคร ใครเป็นกลุ่มที่หนึ่งใครเป็นกลุ่มที่สองใครเป็นกลุ่มที่สามและช่วยบอกให้หน่อยว่าทำไมคนกลุ่มนี้ถึงเป็นหนึ่งทำไมกลุ่มนี้ถึงเป็นสองทำไมกลุ่มนี้ถึงเป็นสามนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะฮะมันก็จะแบบเหมือนก็ลงลงให้ครบไปผมบอกไม่ใช่นะครับ เราต้องคิดก่อนว่าทำไมถึงต้องเพ่งไปที่กลุ่มนี้ทำไมต้องเพ่งไปที่กลุ่มนี้นั่นเองนะครับ คือแน่นอนว่าการจะเพิ่ม awareness เนี่ยมันก็เพิ่มให้ทุกคนแหละนะครับ แต่เพิ่มแต่ละคนมีผลที่ได้ไม่เท่ากันนะฮะมันมีผลที่ได้ไม่เท่ากันเพราะนั่นคือเราต้องเลือกแล้วก็แม่นยำก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้เหมือนกันฮะเวลาเราทำเป้าหมายแต่ละเป้าหมายมันก็จะมีกลุ่มอ่าคือว่า objective เมื่อกี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณมีเป้าหมายทางการตลาดและการทำคอนเทนต์เนี่ยหลากหลายนะฮะในแต่ละเป้าหมายก็จะมีกลุ่ม กลุ่มเป้าหมายคือ target audience เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ มันอาจจะไม่เหมือนกันเลยก็ได้นะฮะอ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องมาเรียงกันดีๆนะครับ ก็อธิบายกันเพราะฉะนั้นคือผมจะบอกนี่แหละนะครับ เวลาคุยกันก็เราไปคุยกันว่าเอ๊ะแล้วทำไมกลุ่มนี้ถึงสำคัญนะครับ เพราะกลุ่มนี้ใหญ่เหรอ หรือเพราะกลุ่มนี้ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ่านี้ผมอธิบายแบบเป็นหลักการก่อนนะครับ ถ้าทำจริงมันจะต้องมีdetail ต้องคุยกันเยอะพอสมควรทีเดียวนะครับ ซึ่งคุณจะเห็นว่าพอหนึ่งกับสองเนี่ยนะครับแค่แค่นี้ก็คิดกันเยอะมากนะฮะแต่หนึ่งกับสองสังเกตว่ามันยังไม่พูดเรื่องคอนเทนต์เลยนะครับหนึ่งกับสองจะเป็นเรื่องของ strategy อย่างเดียวคือเราจะไปทางไหนเราจะไปเราจะไปเราทำคอนเทนต์เนี่ยเราจะไปทางไหนสองเราจะไปเนี่ยไปคุยกับใครนะครับแล้วถึงค่อย step ที่สามที่เราถามบอกว่าเราจะไปคุย อะไรกับเขาหรอนะฮะใช่ไหมครับซึ่งเราก็ list มาแหละโอเคเมื่อกี้นะครับเราบอกมีกลุ่มเป้าหมายหนึ่งกลุ่มเป้าหมายสองกลุ่มเป้าหมายสามใช่ไหมฮะเราก็จะไปดึง insight เข้ามาแล้วว่าโอเคกลุ่มหนึ่งเนี่ยปัญหามันคืออะไรนะครับอะไรคืออะไรคือสิ่งที่เราต้องรู้เกี่ยวกับคนกลุ่มนี้นะครับอ่านะครับเราต้องหา insight มาก่อนนั่นเองนะครับเมื่อเราหา insight เสร็จปุ๊บเนี่ยเราถึงจะได้คำตอบว่าแล้วฉันจะเล่าอะไรให้เขาฟังนะครับเช่นเราบอกว่ากลุ่มที่หนึ่งนะครับกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยนะฮะไม่ไม่ซื้อสินค้าของเราเพราะว่าเขาไม่เชื่อใจเรานะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าตรงนี้เราต้องการเพิ่ม trust นะครับอันนี้เราผมได้คำตอบแล้วโอเคเราต้องการเพิ่ม trust นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยผมต้องการทำพวกเอ่อเรียกว่ารีวิวนะครับอ่านะครับหรือต้องการสร้าง credibility นะครับให้คนรู้สึกแบบว่าน่าสนใจมากให้คนไว้ใจได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มที่สองเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยเราไปเจอ insight มาว่ากลุ่มเนี้ย ไม่ซื้อสินค้าเราเนี่ยเพราะว่าเขาเปรียบเทียบกับคู่แข่งนะครับ เขาเจอคู่แข่งเนี่ยแล้วคู่แข่งเนี่ยนะครับมันน่าสนใจกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราจะทำคอนเทนต์แบบว่า compare นะครับ การเปรียบเทียบกันนะครับทำคอนเทนต์เปรียบเทียบเพื่อที่จะ ลดช่องว่างระหว่างเรากับคู่แข่งให้ได้นะครับอ่ากลุ่มที่สามก็ว่าไปนะครับผมก็เนี่ยไล่ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับและตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้กับพวก Facebook Ad หรือแม้กระทั่งพวก ad ต่างๆที่เราจะแบ่ง segment ได้นั่นเองนะครับเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็เริ่มมีการ เคลียร์มากขึ้นว่าเราต้องคุยอะไรกันบ้างนะครับ แต่ต้องบอกนะฮะอันนี้ผมทำแบบง่ายๆนะครับในความเป็นจริงมันไม่ได้มีแค่ แค่ insight เดียวแล้วก็ทำคอนเทนต์เดียวนะฮะคือในหนึ่งคอนเทนต์ในหนึ่งในหนึ่งอันเนี่ยอาจจะมีคอนเทนต์หลายๆคอนเทนต์ก็ได้นะครับอืม และเมื่อเราได้คำตอบของก้อนนี้แล้วว่าเราต้องการคุยอะไรกันนะครับเราต้องการคุยอะไรกันเสร็จปุ๊บเราจะไปขั้นตอนที่สี่ก็คือเอาไอ้สิ่งที่เป็น content topic เมื่อกี้แหละครับเรามาถามบอกว่าเราจะเล่ายังไงดีเป็นวิดีโอไหมเผยแพร่ทาง YouTube หรือ Facebook ไหมเผยแพร่อย่างไรเป็นต้น part เนี้ยเราจะเรียกกันแล้วครับว่า Content Plan มันก็คือฝั่ง Management นะฮะ Management แล้วก็ไอเดียต่างๆก็คือว่าคุณจะเอาอ่าเรียกว่า คอนเซปต์ที่เกิดขึ้นในเมื่อกี้นะครับมาทำให้กลายเป็น plan นะครับคอนเซปต์เมื่อกี้คือฉันจะคุยอะไรคุยกับใครคุยเพราะอะไร part เนี้ย part สี่เนี่ยนะฮะจะเป็นการเอาไอ้ก้อนเมื่อกี้นะครับมาถามบอกว่าแล้วฉันจะคุยมันอย่างไรนะครับคุยมันอย่างไรนั่นเองปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็ว่าไปนะครับตรงนี้ผมจะ ข้ามไปนะเพราะว่าเป็นเป็นเป็น part ที่มันจะต้องลงรายละเอียดเยอะมากนะครับแต่ก็อย่างเช่นนะครับผมต้องการทำคอนเทนต์เรื่องของความรู้ด้านการตลาด format เป็นวิดีโอนะครับเผยแพร่ทาง เผยแพร่ทางเนี่ยนะครับทาง Facebook กับ YouTube กับที่คุณดูอยู่เนี่ยแหละนะฮะนะครับเผยแพร่ยังไงผมพยายามทำให้ได้เป็นวันละครั้งอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับส่วนผมจะทำเป็นคอนเทนต์พวกเกร็ดความรู้นะครับเรื่องอ่าเรื่องราวเรื่องเล่าของธุรกิจนะครับเรื่อง inspiration นะครับ format เป็นภาพบวกตัวหนังสือเผยแพร่ทาง Facebook นะครับอ่าก็เดี๋ยวผมก็ list list ไปนั่นเองนะครับและพอคุณทำเสร็จปุ๊บได้ไอเดียละคร่าวๆว่าโอเคทำอย่างนี้เพื่ออะไรนะครับนะฮะแล้วเราก็ไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับคือการวัดผลนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะกลับไปเช็คตั้งแต่หน้าที่หนึ่งเลยนะครับว่าเราต้องการเป้าหมายอะไรนะครับเราต้องการทำคอนเทนต์อะไรนะครับ เค พี ไอ เราคืออะไรคือตัวชี้วัดคืออะไรเราจะเช็คได้ไงว่าคอนเทนต์เนี้ยมันทำงานไม่ทำงานนะครับเราดูจากอะไรและเราตั้งเป้าอะไรไว้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการอธิบายเพื่อให้เราเห็นภาพว่า เพื่อจะดูว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับมันตรงนะครับแล้วมันมันไปอย่างที่เราต้องการได้เนี่ยเรารู้หรือเปล่าว่าดูกันยังไงนะครับอืม นี่แหละฮะ เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็ไม่มีอะไรมากกับห้าหน้าเนี่ยนะครับแต่ว่าห้าหน้าเนี่ยเป็นห้าหน้าที่ผมกลับมาเนี่ยนะครับคำถามสำคัญห้าข้อเนี่ยนะครับซึ่งเป็นผมว่าเป็นคำถามพื้นฐานก่อนนะเวลาเราพูดถึงพวกอ่า strategic plan นะครับหรือแผนกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยนะครับก็บอกว่าช่วยช่วยอธิบายให้หน่อยนะครับว่าคุณคุณสามารถที่จะมีแผนที่ชัดเจนนะครับตั้งแต่ไอเดียนะครับคุณมีคุณมีหลักการที่เป็นเหตุเป็นผลนะครับ นะฮะคือหมายความว่าไอ้คุณจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับที่ผมจะย้ำบ่อยๆก็คือว่าข้อหนึ่งมาข้อสอง สองมาสาม สามมาสี่ สี่มาห้าเนี่ยนะฮะทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันนะครับถ้าเกิดว่ามันกระโดดไปกระโดดมาเนี่ยแล้วแบบไม่ไม่ไม่ลิงก์กันเนี่ยผมว่ามันก็คือเหมือนแผนที่มันไม่ปะติดปะต่อกันแล้วก็ดูไม่เป็นเหตุเป็นผลใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็อธิบายให้มันได้นะครับตัวไฟล์นี้นะครับผมก็อยู่ใน Dots Academy นั่นเองสามารถโหลดแล้วก็เอาไปนั่งคุยกับทีมได้เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะแล้วองค์กรเราทีมเราเราเราเข้าใจใช่ไหมว่าเราทำกันอะไรกันอยู่ใช่ไหมฮะนะครับอืมแต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการแบบฉบับ Advanced อะไรเงี้ยนะครับก็มาคุยกันเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าจริงๆ Advanced ไม่สามคงต้องบอกว่าจะจะคุยกันในในคลิปก็คงจะยากทีเดียวนะครับเพราะว่ามันเยอะมากนะฮะอ่ะนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราฝากเอาไว้ในคลิปนี้นะครับว่าด้วยเรื่องของการทำ Content Strategy แบบอ่าเรียกว่า basic นะครับแต่เป็น basic ที่ผมเชื่อว่าน่าจะทำให้พื้นฐานของหลายๆคนหลายๆเพจหลายๆบริษัทนะครับมีหลักการที่ชัดเจน คุณทำงานโดยมี direction ได้และคุณสามารถคุยกับคนอื่นได้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นั่นเองนะครับ ฝากเอาไว้นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ subscribe ใน YouTube นะครับหรือติดกดกด follow ใน Facebook ด้วยแล้วกันนะครับผมมีความเห็นอย่างไรอยากให้เล่าเรื่องอะไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้นะฮะในในคอมเมนต์ก็ได้หรือส่งมาคุยใน message นะครับของทาง Facebook ก็ได้เหมือนกันนั่นเองและติดตามกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะหยิบเรื่องไหนมาคุยกันอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ